สวัสดีค่ะ แจงเด้อจ้าเด้อค่ะ มื้อนี้แจงกะบ่มีหยังค่ะ อยากมาทักทายเพื่อนๆแล้วกะพี่น้องค่ะ กะอยากมาแนะนำตัวจ้า แจงกะเป็นคนภูเวียงขอนแก่นเด้อค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นจ้า แจงกะมาอยู่อเมริกาทันได้โดนเด้อค่ะ ปีนี้สิเข้าปีที่ 4 ค่ะ ตอนที่แจงมาตอนแรกแจงก็อยู่ออสติน เท็กซัส แล้วก็ย้ายมาอยู่รัฐนี้นะคะ วอชิงตันในปี 2021 ช่วงประมาณเดือนกรกฎาจ้า ถ้าเว้าถึงว่าความเป็นอยู่หรือว่ามาอยู่นี่ นี่คือว่าแจงต้องปรับตัวจั่งใด อยู่ยากบ่ มันลำบากบ่ กะแจงก็อยากบอกว่าสำหรับแจงแล้วนะคะเนาะ กะตอนนี้แจงกะอยู่แบบสบายๆค่ะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจ้า เป็นคนแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ ถามว่ามีอาชีพเฮ็ดบ่ ตอนนี้กะบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานค่ะ กะอยู่บ้านดูแลสามี ดูแลบ้าน ดูแลแมวจั่งซี้ค่ะ อนาคตข้างหน้า ถ้าหวังว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ้านแล้ว แล้วก็อิหยังเข้าที่เข้าทางจั่งซี้ ก็หวังว่าคุณจอนแฟนของแจงเพิ่นสิให้แจงไปเฮ็ดงาน ซึ่งเรื่องนี้นี่ แจงก็เคยขอเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นก็ว่าถ้าให้ทุกอย่างมันลงโตก่อน เข้าที่เข้าทางก่อนเนาะแจง ถ้าเธออยากเฮ็ดฉันก็บ่ห้าม ลาวว่าเนาะ ค่อยไปเฮ็ดว่าซั้นว่า ก็เลยต้องอยู่แบบศิโรราบ อยู่แบบเข้าใจ แล้วก็อยู่แบบให้เรามีความสุขน่ะค่ะ กะเข้าป่า <laughs> เข้าป่าเข้าดงไปออกกำลังกายไปเก็บเห็ดจ้า คือว่าแจงมาอยู่นี่ค่ะ แจงกะแม่นอยู่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็จริงอยู่ แต่ว่าเฮาก็อยู่แบบเฮ็ดให้ตัวเฮามีคุณค่า มีประโยชน์นะคะเนาะ โดยการนี่ล่ะคือว่าหาความรู้ในการพัฒนาเจ้าของ แล้วก็ฝึกภาษา นู่นนี่นั่น แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เรียนรู้วัฒนธรรมของทาง อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ทางอเมริกาจ้า ส่วนในเรื่องของความเป็นอยู่อิหยังที่ว่า คือว่าแจงกับสามีน่ะค่ะ คุณจอนก็คือว่าอยู่กันแค่สองคนค่ะ มันก็บ่มีอิหยังเรื่องอาหารการกินจั่งซี้ แจงก็เป็นคนที่ว่ากินง่ายค่ะ ส่วนมากก็สิกิน เฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮากินตามประสาแจง ส่วนคุณจอน คุณสามี คุณแฟนเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นค่ะ เฮาก็แค่มีเตรียมวัตถุดิบในการเฮ็ดให้เพิ่นส่ำนั้นค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอยู่กันแบบง่ายๆ เรียบง่ายสบายๆ ตามภาษาสองเฒ่าเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็บ่มีอิหยังค่ะ ก็ขอย้อนไปถึงว่าเป็นหยังคือได้ย้ายมาอยู่รัฐนี้เนาะค่ะเนาะ ที่จริงแล้วอะค่ะ แจงกับคุณจอนน่ะตั้งใจว่าจั่งซี้ค่ะว่าสิย้ายมาอยู่รัฐนี้ คือว่ามาซื้อที่ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ สิย้ายมาอยู่รัฐนี้ตอนที่ว่าคุณจอนเพิ่นเกษียณค่ะ พอดีแล้วมันมีโควิด คนก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ work from home แม่นบ่บัดนี้ คุณจอนเพิ่นก็เลยลองขอบอสเพิ่นว่า บอส ฉันขอมาย้ายมาอยู่วอชิงตันได้บ่ จั่งใดเฮาก็เฮ็ดงานอยู่บ้านจั่งซี้เนาะค่ะ บัดนี้บอสเพิ่นอนุญาตค่ะ ก็เลยได้อพยพ <coughs> มาอยู่รัฐวอชิงตันก่อนกำหนดค่ะ ก็ได้นั่นล่ะค่ะ ไปอยู่โรงแรมอยู่ทาโคมา โอ้ หลายเดือนอยู่เดะค่ะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ดูพอนต์ 2 เดือนก่อนสิมาอยู่รถบ้านค่ะ ก็เป็นอิหยังที่ท้าทายอยู่ค่ะ ท้าทายอยู่กับการที่ว่าได้ไปอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ ได้ไปอยู่กับหม่องที่ว่าส่วนรวมเนาะค่ะเนาะ หม่องที่ คือว่าล่ะค่ะ กว่าสิได้ไปอยู่โรงแรมทาโคมาว่าติ แต่ละหม่องที่ไปอยู่นั่นคือว่าเป็นหม่องที่ว่าเขาเจ้าให้เลี้ยงสัตว์ ให้มีน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์อยู่นำได้จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยได้ไปอยู่หั้นล่ะค่ะ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งแล้วจั่งซี้ ก็เลยได้มาย้ายอยู่ มาอยู่นี่ล่ะค่ะ รถบ้าน ตอนแรกเนี่ย พากันตั้งใจว่าสิอยู่โรงแรมจนกระทั่งบ้านแล้ว แต่ว่าบัดนี้ช่างรับเหมาน่ะค่ะ เพิ่นว่า พวกเธอมาอยู่ที่ได้บ่ มาอยู่รถบ้านได้บ่ เพราะว่าอยู่นี่มันมีขโมยมาลักข้าวของคนช่วง มาลักข้าว มาลัก อิหยังเกาะคะ วัสดุอุปกรณ์น่ะค่ะ ในการเฮ็ดบ้านของคน นั่นล่ะ เขาก็สิมานี่ล่ะค่ะ มาลักช่วงที่ว่าคนกำลังก่อสร้าง แต่ว่าถ้าบ้านแล้วก็บ่มีหยังค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยได้มาอยู่ค่ะ ก็ชุมชนป่าบ้านแจงนั่นน่ะค่ะ ที่จริงน่ะมีอัน ประตูรั้วทางเข้าน่ะมีรหัสเข้าเดะค่ะ แต่ว่าปานนั้นน่ะ ขี้ขโมยน่ะก็ยังมาได้อยู่ค่ะ หนึ่งอาจสิเป็นเพราะว่าเขาก็สิแบบว่าแอบแฝงมากับแบบว่า แอบแฝงมาเป็นคนเฮ็ดงานในนี่ล่ะค่ะ แล้วเขามีรหัสน่ะค่ะ เขามีรหัสแล้วบัดนี้คนที่ให้รหัสเขานี่บ่ได้เปลี่ยนจั่งซี้นะค่ะ เขาก็เลยใช้รหัสตัวนั้นน่ะเข้ามาประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สองก็ขอเข้ามาเวลาที่ว่าคนที่เดลิเวอรีน่ะค่ะ เพิ่นมาส่งของ ซุมนี้เขาก็สิบ่ได้สนใจแม่นบ่คะ ผู้ใดขอเข้ามาเขาก็ให้เข้ามานำจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นจั่งซั้น แล้วก็หรือว่าถ้าคนมาอยู่นี่ใหม่ๆ เขาเจ้าก็ทันได้รู้อิหยัง เขาเจ้าก็ เวลาเขาเจ้าออกหรือว่าเข้าจั่งซี้ ซุมนั้นก็ถือโอกาสจั่งซี้ล่ะค่ะ ช่วงที่ว่าประตูอะเปิดอยู่ก็ขอเข้ามาจั่งซี้นะคะ จ้า นั่นล่ะ สำหรับแจงเนาะค่ะ แจงก็ว่า แจงก็ชอบชีวิตที่อเมริกาเด้อค่ะ มันอาจสิเป็นเพราะว่า บ่รู้นะ สำหรับแจงนะ แจงบ่ได้ปรับตัวอิหยังหลายค่ะ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้แจงแบบอยู่แบบง่ายๆ สบายๆ ค่ะ บ่ได้ดิ้นรนหลายค่ะ ก็มีอันสามีเพิ่น เพิ่นดูแลนะคะ แต่ว่าแจงก็อยากเผื่อเพื่อนๆ หรือว่าพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ แล้วบังเอิญมาเบิ่งคลิปแจงจั่งซี้ แจงอยากขออนุญาตบอกว่า ถ้าคุณมีแฟนฝรั่งแล้วคุณสิย้ายมาอยู่จั่งซี้นะคะ การที่ว่าคุณเว้ากันก่อน แล้วก็ตกลงในทุกเรื่องค่ะ เว้ากันก่อนให้มันเข้าใจในการทั้งเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่สำคัญเด้ค่ะ เรื่องเงิน เรื่องอยาก เรื่องกินนี่สำคัญ เว้ากันก่อน ตกลงกันก่อนให้มันชัดเจน บอกไปเลยว่า เนี่ย เฮาคนไทยนะ ประเพณีเฮา วัฒนธรรมเฮา คือว่าเฮาต้องดูแลพ่อกับแม่นะ ก็คือว่าเว้าเรื่องเงินอิหยังให้มันชัดเจน ก่อนที่สิตัดสินใจมาอยู่นำเขา แล้วก็เรื่องอาหารการกิน คือจั่งแจงเป็นคนอีสานแม่นบ่คะ แจงก็เป็นคนที่กินปลาร้า กินปลาแดกอยู่แล้ว แจงก็ต้องบอกแฟนแจงว่า เนี่ย ฉันกินจั่งซี้นะ ฉันกินแบบนี้นะ เธอรับได้บ่ จั่งซี้ เพิ่นก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าแฟนแจงนี่ เวลาแจงกินปลาร้าหยังซี้ แจงก็สามารถกินร่วมโต๊ะกับเพิ่นได้เลย เพราะว่าเพิ่นเข้าใจ เพิ่นเคยไปอยู่ไต้หวัน 4 ปีค่ะ เพิ่นรู้ว่า เพิ่นเข้าใจความรู้สึกว่าคนที่คิดฮอดอาหารบ้านเจ้าของน่ะ มันเป็นจั่งใด เพราะเพิ่นเคยมีประสบการณ์ ดังนั้นเพิ่นบ่ซีเรียสเลยค่ะ เรื่องเธอสิเฮ็ดกับคงกับข้าว กินหอกกินแฮง ปลาดอกปลาแดก เฮ็ดปลาหลอกปลาร้า บ่มีปัญหา แล้วก็สามารถกินร่วมโต๊ะกับเพิ่นได้ อันนี้ก็คือ มันก็เลยเฮ็ดให้แจงอยู่ง่าย แล้วก็เรื่องที่ว่าแม่นอยู่แจงบ่มีงานมีการเฮ็ดในตอนนี้ แต่เพิ่นก็ซัพพอร์ตแจงแล้วก็ครอบครัวได้อย่างดีค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาสิอยู่จั่งซี้ซื่อๆเดะค่ะ เพิ่นดีกับเฮาเท่าใด เฮายิ่งต้องมีความเกรงใจเพิ่น เฮาต้องตระหนักแล้วว่า ถ้ามื้อหนึ่งฉันมีโอกาส ฉันก็สิขอสู้หรือว่าขอหาเงินด้วยตัวเอง เพราะว่าเฮาก็เป็นคนที่ว่าเคยหาเคยสร้างด้วยตัวของนะคะ นั่นล่ะ ในเมื่อถึงจุดหนึ่งว่า ถ้าแจงมีโอกาสเนาะค่ะเนาะ เมื่อเวลามาถึง เฮ็ดบ้านแล้ว อิหยังมันเข้าที่เข้าทางจั่งซี้ แจงก็สิขออนุญาตเพิ่นออกไปหาประสบการณ์ เพื่อตัวแจงล่ะค่ะ เพื่อเรียนรู้คน แล้วก็เพื่อ เว้ามันหล่อนคือว่าเพื่อหาเงินในการที่สิดูแลเจ้าของ แล้วก็ดูแลครอบครัวที่เมืองไทย เฮาก็บ่แม่นว่าสิมาเป็นชาวเกาะเกาะเพิ่นตลอดไปเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแจงรู้ว่าข้างในแจงอะมันมีศักยภาพ เพราะว่าเฮารู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังได้ ศักยภาพข้างในเฮามันมีน่ะค่ะ ดังนั้นก็นั่นละ ให้มันมาฮอดก่อนค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ จ้า นั่นล่ะค่ะ ก็อยากเว้าสู่เพื่อนๆ แล้วก็พี่น้อง ผู้ที่ว่าทันได้รู้จักแจงเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ แจงก็เป็นคนอีสานเด้อค่ะ สาวภูเวียงขอนแก่น ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เรียบง่าย สไตล์แบบว่าบ่หวือหวาค่ะ แต่มีความสุข เบิ่งชื่อของช่องแจงเด้อค่ะ แจง Simple Life นะคะ คือแจงแล้ว เพราะว่าแจงรู้จักตัวตนของแจงว่า แจงเป็นคนที่ว่ามักชีวิตที่เรียบง่าย ติดดิน อยู่แบบสบายๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความสุขเด้อค่ะ เพราะว่าแจงเฮ็ดชีวิตของแจงอะ ให้มันมีความสุขในแต่ละมื้อ ให้มันมีคุณค่า บ่ปล่อยเวลาให้มันถิ่ม แล้วก็มีเวลาที่สิดูแลเจ้าของ โดยการที่ว่าว่างก็ไปออกกำลังกาย ไปเดิน ไปย่าง ไปแล่นก็ว่ากันไป หรือว่าว่างก็มีการแบบว่าศึกษาธรรมะแหน่ นั่งสมาธินะคะ มื้อใดที่ว่าอากาศบ่ดี แจงก็ออกกำลังกายอยู่บ้าน โดยการที่ว่าไปออกกำลังกายกับพี่ๆ ที่แจงติดตามเพิ่นในยูทูบล่ะค่ะ ค่ะ ลืมอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เผื่อลืมค่ะ <laughs> ใส่ล่ะ เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่เผื่อบังเอิญมาเบิ่งช่องของแจงเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเขาค่ะ ซ่อยได้หลายค่ะ อันกรรไกรตัดหนังตัดเล็บตัวนี้น่ะค่ะ เพราะว่าก่อนที่แจงสิมานี่แม่นบ่ แจงก็เตรียมตัวศึกษาข้อมูลนั่นข้อมูลนี่ว่าถ้ามาอยู่นี่แล้วนี่ร้านเฮ็ดเล็บเฮ็ดผมนี่ เขาการหมายถึงว่าบริการของเขาน่ะ สู้เมืองไทยสู้บ้านเฮาบ่ได้เด้อ เข้าร้านเฮ็ดเล็บเขาเจ้าก็บ่ตัดหนังบ่แงะหนังบ่ตัดเล็บขงเล็บขบให้เฮา พอมาอยู่แล้วก็แม่นคือเขาเจ้าว่าค่ะ ขอบคุณเจ้าของที่เตรียมมา นี่ล่ะค่ะ มีโตนี่ล่ะค่ะซอยแจงได้งัดอันเล็บขบได้งัดหนัง เพราะว่าเวลาที่แจงไปเฮ็ดเล็บอยู่นี่บ่ว่าสิอยู่บ้านเก่าออสตินเท็กซัสหรือว่ามาอยู่รัฐนี้ค่ะเขาเจ้านี่เล็มให้เฮานิดเดียวค่ะบ่มีดอกค่ะว่าสิตัดเล็บคงเล็บขบให้เฮานี่แหละค่ะตัวซอยอย่าลืมเด้อค่ะ ก่อนสิมาอเมริกาหรือว่าไปประเทศใดก็ตาม ศึกษาให้มันดี แล้วก็เว้ากับที่รักของคุณนะคะเว้ากับคนของคุณให้ชัดเจนทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงินการดูแลพ่อแม่ดูแลเฮาแล้วก็เรื่องอยากเรื่องกินบอกให้เขาให้รู้ชัดเจนเลยค่ะพอมาอยู่นี่มันจั่งสิง่าย มันเป็นผลดีต่อเฮาเด้ค่ะ ผลดีต่อเฮาแล้วก็ต่อเขาพร้อมเขาสิได้เตรียมตัววางแผน แต่ว่าในกรณีของแจงนี่แจงขอบอกอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ว่าส่วนแจงสิตัดสินใจมาอยู่กับแฟนของแจงนี่คือว่าแจงก็คบกับเพิ่นหลายปีเด้ค่ะ เบิ่งใจกันมาหลายปีบ่แม่นว่าสิรู้จักกันปึ๊บปั๊บมาอยู่เลยบ่แม่นคือว่าแจงรู้จักเพิ่นเพิ่นรู้จักแจงนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าอยู่นำกันแล้ว มันก็เลยอยู่นำกันง่ายค่ะบ่ได้มีอิหยังหลาย เพิ่นรู้จักเพิ่นเพิ่นรู้จักเฮาเฮารู้จักเพิ่นจั่งซี้นะค่ะจ้าอุ๊ยมื้อนี้ก็ภาษาสเปนเด้อค่ะซาวด์แทร็กเต็มที่ <laughs> ค่ะ นั่นล่ะค่ะ อยากฝากไว้อ้ออีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องเห็นเวลาถ่ายคลิปของแจงวิดีโอของแจงน่ะแจงสิเขียนคำว่า รักและขอบคุณนั่นคือว่ามันเป็นคาถาคำศักดิ์สิทธิ์สำหรับแจงเด้อค่ะคำว่ารักและขอบคุณของแจงนี่คือว่าสำหรับตัวแจงนี่ แจงรู้สึกต่อเพื่อนๆสู่คนคือเป็นมนุษย์ร่วมโลกที่ว่าเกิดแก่เจ็บตายนำกันค่ะคำว่าฮักของแจงนี่คือว่าความมีเมตตา ความแบบว่าอิหยังที่แบบว่า แจงปรารถนาให้ซุคนที่ว่าแจงรู้จักหรือบ่รู้จัก ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียน่ะค่ะด้วยใจของแจงคือว่าแจงปรารถนาให้ทุกคนอยากมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ นั่นล่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคาถาที่ คำศักดิ์สิทธิ์ที่แจงใช้บอกเจ้าของว่าเสมอค่ะ รักและขอบคุณ แล้วก็คำว่าขอบคุณกับคำว่าฮักนี่มันเป็นอิหยังที่ทรงพลังค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็มักคำนี้ เทวดานางฟ้าพลังงานเพิ่นก็มักคำนี้ คนก็มักคำนี้นะคะ ก็เลยอยากอธิบายให้ฟัง ซึ่งการที่ว่าแจงมาใช้คำว่ารักและขอบคุณนี่ก็คือว่าแจงได้ติดตามท่านหนึ่ง เพิ่นชื่อว่าคุณปรินนิชา แก้ววัชพล ในช่อง YouTube เพิ่นช่องหลักคือช่องรวยเฮงเก่งดี เพิ่นพาเฮานะคะสำนึกรู้คุณ ก็คือว่ากตัญญูรู้คุณต่อทุกๆสรรพสิ่งนะคะ กล่าวคำขอบคุณทุกๆอย่างด้วยความฮัก ด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นี่ล่ะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตของแจงน่ะ มันดีขึ้น เฮ็ดให้แจงได้เข้าใจชีวิต เฮ็ดให้แจงได้รู้จักเจ้าของว่าฉันเป็นแบบใด แล้วก็สิเฮ็ดจั่งใด สิซ่อยเพื่อนมนุษย์ได้จั่งใด โดยการกะ แจงก็ซ่อยด้วยความปรารถนาดีของแจง โดยการส่งคำอวยพรที่มันเป็นพลังงานล่ะค่ะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็สิว่า อุ๊ย อิหยังเนี่ย ตบท้ายด้วยรักด้วยขอบคุณนี่ เพื่ออิหยังนี่ ประมาณนี้ เธอสิมาฮักฉันได้จั่งใด นั่นก็คือว่ามัน อย่าเข้าใจผิดกันเด้อค่ะ มันเป็นคำที่ว่าแจงใช้บอกเจ้าของ แล้วมันก็เป็นคำที่ทรงพลัง คือว่าความรู้สึกของแจงที่มีต่อเพื่อนๆล่ะค่ะ คือการที่ว่าฉันขอบคุณ ฉันมีความเมตตา ฉันมีความปรารถนาดีต่อสู่คน ทั้งที่รู้จักบ่รู้จัก เพราะว่าคุณคือเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับแจงเด้อค่ะเด้อ จ้า บ่มีอิหยังหลายค่ะ เพราะว่าแจงซุมื้อนี้แจงก็อยู่ในเส้นทางของการสำนึกรู้คุณค่ะ แจงน้อมกายจิตวิญญาณของแจงอยู่กับการนี่แหละค่ะ สำนึกรู้คุณกับการกตัญญูรู้คุณ เห็นคุณค่าของผู้คน แล้วแจงก็ขอเว้าอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะว่า ทุกๆคนที่แจงเบิ่ง YouTube ให้ บ่ว่าแจงสิติดตามเพิ่นหรือบ่ติดตามเพิ่น สิ่งใดที่แจงสามารถซ่อยได้ คือว่าแจงเข้าใจความรู้สึกของคนที่เฮ็ด YouTube นะคะ นั่นคือว่าสิ่งที่แจงสามารถซ่อยได้คือว่าให้คำอวยพร แล้วก็สองคือว่าแจงก็เบิ่งค่ะ เบิ่งโฆษณาให้เพิ่นซุคนเลยค่ะ จนจบ ทั้งแต่ผู้ติดตามหรือบ่ติดตามเด้อค่ะ แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ คอมเมนต์ เท่าที่เฮ็ดได้ เท่าที่จะเฮ็ดได้ด้วยความจริงใจของเฮา ด้วยความบริสุทธิ์ของเฮา เพราะว่าหยัง เพราะว่าแจงอยากให้ซุคนเนาะค่ะเนาะ ได้มีรายได้ในจุดที่ว่า กับ YouTube นะคะ เพิ่นสิได้น้อยหรือได้หลาย มันก็เป็นเรื่องของเพิ่น บ่ได้เกี่ยวกับหยัง แต่ว่าสิ่งที่แจงเฮ็ดคือว่าแจงให้ แจงซ่อยด้วยความบริสุทธิ์ใจของแจงอีหลีค่ะ นั่นล่ะ ที่แจงมาเว้าจั่งซี้นี่บ่แม่นว่า อุ๊ย ฉันมาเว้าแล้วฉันอยากให้คนเข้ามาติดตามฉันหลายๆ เด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าฉันเบิ่งโฆษณาให้เธอเบิ่งนู่นนั่น มันบ่แม่นค่ะ ผู้ใดสิติดตามแจง บ่ติดตามมันก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมักเพิ่นก็สิติดตามแจงเอง แต่ว่านี่คือว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าฉันสามารถให้คนได้เด้อ เพราะว่าฉันเข้าใจ เพราะว่าแจงก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าเฮ็ด YouTube แล้วแจงก็ เนี่ยค่ะ ครั้งที่สอง ตอนแรกตอนที่แจงอยู่ออสติน เคยเฮ็ดแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนี่แจงเฮ็ดแบบบ่ได้ศึกษา บ่ได้เข้าใจอิหยัง บ่ได้รู้จักเจ้าของ เฮ็ดด้วยความโลภ เฮ็ดแต่ว่าฉันจะได้เงินจากการเฮ็ด YouTube จั่งใด พะนะพี่น้อง ทันได้ผ่านกฎของ YouTube แล้วไปสมัครขอเปิดรายได้ เบิ่งดูล่ะ มื้อนี้มาเผาเจ้าของอีหลีเด้ค่ะ มาเผาแบบ มาเว้าความจริงเลย มันก็เลยเฮ็ดให้แจงเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วบ่มีความสุขในการเฮ็ด เห็นบ่คะ เฮ็ดเกี่ยวกับการกิน เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็หยุดเฮ็ด พอหยุดเฮ็ดแล้วมันก็ขี้คร้านแม่นบ่ล่ะค่ะ คนเฮา เพราะว่าหยัง มันบ่ได้เริ่มต้นด้วยความสุข มันบ่ได้เริ่มต้นด้วยการที่ว่ารู้จักเจ้าของ แต่ว่ากลับมาเทื่อนี้นี่คือว่าแจงเฮ็ดด้วยการรู้สึกว่าแจงอยากให้ เพราะว่าแจงอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะ แจงอยากให้เห็น ให้เพื่อนๆ พี่น้องที่มาเบิ่งแล้วเกิดความหวังว่าเพิ่นสิได้สำบายหู สำบายตา สำบายใจจากธรรมชาติที่แจงเฮ็ดเกี่ยวกับสัตว์นู่นนี่นั่น กะเกี่ยวกับชีวิตแจงนะคะ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาอยู่อเมริกา ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ แล้วก็ติดดิน บ่แม่นเมียฝรั่งไฮโซค่ะ เมียฝรั่งที่อยู่แบบง่ายๆ สบายๆ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่น้องเพื่อนๆ เข้ามาติดตามนี่ ได้รับความสำบายหูสำบายตาสำบายใจเนาะค่ะ เพราะว่าแจงคิดว่าบางคนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แล้วเพิ่นเข้ามาเห็นช่องของเราแบบว่าได้เห็นธรรมชาติ เห็นป่า เห็นเขา หรือว่าเห็นสัตว์จั่งซี้ เพื่อเพิ่นได้รีแลกซ์ เพื่อเพิ่นได้ผ่อนคลายความรู้สึกของเพิ่นจั่งซี้นะคะ มารอบนี้บ่ได้คิดต่อว่า ปะ กูสิมาเอาเงินจาก YouTube เฮ็ดจั่งใดกูสิได้เงินจากช่อง บ่ค่ะ มันเป็นการแบบว่าเฮ็ดไปด้วยความสนุก แล้วมันก็เป็นความสุขค่ะ มันสิผ่านกฎหรือบ่ผ่านกฎก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่านะคะเนาะ เพราะว่าแจงมีจุดมุ่งหมายของแจง มีเป้าหมายของแจงที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ มันบ่แม่นแค่ว่าสิมาอยู่แค่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่แจงอยากมาเว้ามื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ว่างค่ะ คุณสามีเพิ่นออกไปเฮ็ดแข้วค่ะ แจงก็บ่ได้ไปนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยากให้แจงอยู่บ้านเพื่อมีช่างมาเฮ็ดบ้านให้แจง บอกว่าถ้าเบิ่งนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แจงก็เลยได้อยู่บ้าน อยู่ผู้เดียว กับแมวค่ะ ลูกสาวก็นอนอยู่ค่ะ นั่นล่ะ ปล่อยให้เขานอนไป เขามักนอนค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็น อู้ 20 กว่านาทีแล้ว สิ 21 แล้วค่ะ ก็เป็นความรู้สึกของแจงที่แจงอยากเว้ากับเพื่อนๆ ซุคนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่นั่งฟังแจงเม้ามอย ที่ โอ้ 20 กว่านาทีก็โดนเติบแล้วค่ะ มันก็เป็นความรู้สึกในใจของแจงอยากเว้าเนาะค่ะ ให้เพื่อนๆ ซุคนฟัง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ See you next time. บ๊ายบาย.